อาการป่อเป็นจะได้ครับ
มันปวดนี่ลงชาลงมันปลายมือนี่มันชา หากนี้ชาหากนี้หมด ชานี่น้อย
ครับ
หากนี้มัน
ผักซ้ายเนี่ย
ชา
ซ้ายชานักเนาะ ขาลดสาก็บอก
และ ขานี่มันอย่างมันอ่อน
บอก
จากนี่ลงไปมันจะน็อก
นักเราบอกใครมีแห้ง
บ่ค่อยมีแหง จะเป็นไทรอยด์
เดี๋ยวลองขอหายก็ไทรอยด์นี่นะพอเดินไปเนี่ย พอเดินไปมันจะบ่มีแห้งไร
ครับ
พอเขาเริ่มเดินปุ๊บหรือยืนขึ้นเนี่ยจะมีอาการก็
มี
มีอาการเลยเนาะ
เขาว่าน้องชัก คือตอนนี้นะ
ครับ
แล้วลูกมานี่ หลังมันจะกองแล้วจะย่างมันจะบอกพอจะง่าย ได้หยอง
นี่อย่างไร เดินไปสักวาสองวานี่ก็
มันเป็นเอวแข็งไปทางหลังเนี่ยแล้วก็ตีนแล้วบอกพอทางหน้าละ
หูเลยนะ
ได้ยืนเข้ากันละ
เป็นมาเมินได้ยังอ่ะ
เอวนี่มันแข็งมันปวด
อ๋อแข็งเปิดเป็นนานได้ยังครับ
แล้วชัก ที่มันเจ็บมานี่ บ่ถึงปีจ้ะ
เปิดถึงปีแล้วเนาะ เดินนี่มันจะขาช้าลงมีขามีแห้งเนาะนักเนาะ
ครับ ตีนนี่ชามันจะหอนออกไปตีน
อ๋อ
แล้วเอวนี่เจ็บ
ครับคือหมอบอกก็ไปหาหมอก็ เป็นหัวสาเหตุว่าเนี่ย
อันนี้ว่าที่ว่าเจ็บมานี่มันได้ผม
ไม่ได้ไปหาหมอเนาะ
ก็หาหมอ
ครับ โอเคครับ
เกี่ยวยาวเกินไปเลย
เดินเร็วๆเลย วิ่งก็ได้เห็นเตียวดีแล้วผมว่า
เออพับเตียวขึ้นหรอป่ะ พับขาเตียวขึ้นแล้วมัน
ครับขาเตียวขึ้นแล้วก็วิ่งพร้อมกัน
จะคล่อง
วิ่งตัวเดินตัวเนาะ วิ่งแห้งๆก็ได้เดินมันจะได้หู้ว่า
มันอ่อนไป
อ่อนอ่อนแน่นอน
<laughs> เตียวไวๆเอา
เตียวไว้ก็ได้อะอ่อน ธรรมดาละอ่อนนะ เพราะมันออก
มันเบาเลยคุณเชื่อ
เบาขึ้นแหละครับ เอาแข้งเบาขาเนาะเอา10 รอบเนาะ1 รอบละ10 รอบก็คือผ่านละมันถ้าเป็นระยะทางกันนักขนาด2
คุณเชื่อย่างนี่
เตียงยกขาบาดขึ้นละมันเนาะเดียวเนาะ
ครับ เชื่อนี่แก้วผมอีกแล้ว
ครับเตะไปเลยอ่ะนะ มันก็ เอาครับเอาเตะๆนิ้วตีนเดินธรรมชาติเลยครับเดินแห้ง เข้าเท่า3แล้วเนาะ10 รอบ
ไม่หรือเฝ้าเตียว กูเตียวเตียวไว้ก่อน
เป็นที่ประตู โอ้โห วิ่งเลย
สี่ ขึ้นดอยสบายมาก
ที่เป็นวันนี้
มันเคยวิ่ง ขาสั่นเนาะ
แต่ทำแบบนี้
มันเคยวิ่งมันวิ่ง
สี่เนาะ
วิ่งตัววิ่งตัว เอากำลังใจ
ห้ารอบครับ หก มันคดนะ เจ็ดห้ามอีกเดียว แปด เก้า เธอลื่นแม่มกำก็ไปรับยันเนาะแม่เนาะ10พอลองเดินรอบเดินรอบ เดินเร็วกว่าเก่าก็ไม่ว่า
เดินเร็วกัน ไปถึงนี้กูเตียนบอกแกปล่อยนะแกจะสั้นยินดี
อ๋อ เอาติ๊กติ๊กบ่อันเดินติ๊กติ๊กบ่จะ เนาะ
เดี๋ยวแข้งขาแก
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นกุเตียนี่ยังแล้วเนาะป่ะเนาะ
ครับ
ถ้าเตียวได้บ่อยอยู่เตียวอยู่
เตียวว่าโอ้ยไหว เอามันสบายใจเนาะ กุเตียนี่ต้องพักต้องยั่งแล้วเนาะ
โอ้พอแล้วสัก นี่พอประตูนี่ ยังวะ
นี่เบาขาเบาแข้งเนาะ
เบาแข้งเบาตัว
ครับ
เอวบาดเจ็บ
ครับ
หลานเนี่ยดูในคลิปกว้าง
นั่งแหละเนี่ย มัน กว้างตัวเลยไว้ขอเดิน เป็นวิทยาทาน
เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็
เหนื่อยจ้ะ
เหนื่อยเตี้ย
แต่เอาแต่
เหนื่อยก็ติ
ผมจะเอาคลิปนั่นลงมันเป็นวิทยาทานนะได้บุญ สบายมาก
เราบอกว่าบ้านกันหลานนี่ไง
เดินไปร้อยเตาสบายมากนะ เนาะ
อะไรเนี่ยเตียวไปได้เต่าเดียว
เดี๋ยวไปได้สบายมาก แกมันจริงๆเขามองแกไปจะมีโรคนะเนาะ นี่นะ สิ่งที่มันแบบอธิบายมันได้เหมือนกัน
ดูหอนคือเปิ้
เขาหัน
นยิงกันแล้วแกหลานของแกไปซ่อง
อ๋อ
ไปดูเมื่อเปิ้นว่า เป็นมือพ่อผีไปหง
อ๋อมันก็เนาะ
ว่าเปิ้นจะออกละเปิ้นจะปล่อยละมันไปเข้าจะไปดีสุดเลยดี
ไม่แม่น
เปิ้นตักอีก
กระโดดเกาะเลยจ้ะ
ค่ะ ก็จะ เลยไปได้ไปเนี่ยไปซ้อมอย่าง
ไปหันใส่ซบแหละ
แบบว่าเปิ้น ยิงหลานมันน่ะแล้วก็เปิ้นก็ไปมุงพ่อกับที่พื้นน่ะ
อ๋อ
แล้วแกขนอ่อนอ่ะ
มันก็หยัด
นะ
ครับหดอ่อน
เข้าไปส่งเปิ้น เอ๊ะเป็นท่าเฮ้ย
ยังเตียวยังคล่องได้
ฮะ
เตียวหมื่นเฮ้ย
เบา
เบาเนาะ
เบา
ยังเตี้ยวยังม่วนแหละ
ยิ่งยิ่งบอก
เตียวยังม่วน
ก็เตียวคอย ต้องหยุดมัน ถ้านั่งรถไหนนะ มันจะปวดแข้ง งอแข้งข้างขาปวด ลงรถไปสามซึกสามซึก
น่องนี่มันนักมัน
เบาเลยป่ะล่ะ
ครับ
ก่อนแกจะเป็นนั่นนะเมื่อก่อนนั้นไม่ได้หนวดได้ก้อนว้อนเข้ามา ฟองหัวฟองเข้า ก็แก๊ก
บ่เจ็บล่ะ
แต่ปกติ
อ๋อครับ หายมั้ย ถ้าใคร จับ อันที่ขา เดี๋ยวเขา
แก้วหายยังเจ๊ได้เหรอ
ฮะ
แก้วยาวยังเจ๊ได้กูตัว
กูอ๋อกูเตียก้าวขายาวไปได้เลยกะ
ครับนี่นะ
อ๋อครับอันนี้เต็มที่แล้วเนาะ
นี่แหละ มันเมาเหล้า
นี่เต็มที่ครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาเนาะขึ้นมานี่เดี๋ยวผมจะเช็คข้างเนาะ เช็คลืมข้างหนึ่งก็มาเช็คยะไอ้แม่เนาะ สบายก็พอขึ้นมาแล้วครับผู้หมอฟังพอ เป็นจะได้ป่ะ
โอ้เบาดี
เบาขา
ครับโน่
ทุกทีนี่เดินสักวาสองวานี่เขามีอาการเนาะ
โอ้ มุกอีพอรถนี่มีอาการหนัก เลย แย่งมันพอมันจะพออี
อ๋ออ๋อกล้องหลังกล้อง
ครับ
เอาแค่
ฉันเจอกับเอวเอวนี่พอ
ว่า
อ๋อ
อีแย่งนี่ละ
สอน
ครับ
ไป
แล้วก็ช้อน
อ๋อสั้นเลยล่ะ
ครับ
ครับตอนนี้สบายก็ลงก็เบา
เบาโล่งดี
เอวเจ็บก็
พอเจ็บ
หายเจ็บละ
ครับ
ขานี่
นี่ก็เบา
ขาเดียวมดแห้งนี่ก็ ดีขึ้น
นะ ครับ
บ่มีแล้วเนาะการ
ครับ ครับ
หัวเบาแล้วครับ
หัวเบา
โอเคครับ
แต่ดีแข่ง
หากนี่ก็
ดีแข่งยังไง นอนก็นอนระวัง
ใช่เลย แห้งหัวเข่าเจ็บก็ลืมถาม
บ่เจ็บครับ
หัวเข่าบ่เจ็บแล้วเนาะ
ครับ
คือบ่ดังแล้วเนาะลองดีดขา ดังก็ ดังก็
ดี
บ่ดังเนาะ
มาดัง
ทุกทีหัวเข่าดังเนาะ
ครับ เพื่อเลยคุบ คุบถ้าว่า ดีไว้นะ
ครับผม
มันดังคุบคุบ
ครับ โอเคครับเนาะ